วันนี้เราจะมาสอนหาฉากจบหลัก ก็คือฉากจบแรกก็แหละคือฉากจบ ending ที่เราต่อสู้กับพ่อแหละ แต่ คือเราอะจะได้ฉากจบนึงคือเราจะนู่นก่อน คือครับ ทำให้คุณพ่อนึกได้นะครับนี่คือพ่อเรา ช่วงที่เราอยู่นู่นนะครับคือ เลเซอร์ แต่เราต้องเปิดประตูก่อน ปึ๊บ ซึ่งมันจะมีตัวละครให้เราทำ quest มากขึ้น แล้ว ให้เราเนี่ย เดิน ไปนะครับ แล้วก็ฉีดเลเซอร์ใส่นะแต่เราจะเอาช้างจำหลักก่อน อะไร เฮ้ย ใช่ฉันก็เป็นคนเดียวสูญเสียมันเธอยังไง เอ็กซเรย์หน่อยมันมีกุญแจไหม เฮ้ยเหี้ยไม่ เขาภาษาไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ อะไรอะ พลั่ว อะไร นี่ไงกุญแจ อ่ะ นี่คือไม่ให้ละ อ๋อวัตถุที่หายไป4ชิ้นเหรอ ใส่พัดกัน1 2 3นี่ไง ชิ้นหนึ่ง พลั่ว เที่ยวบิน ใจกูบินละล้าเลย อยู่หลังบ้านใช่ไหมเนี่ย นี่ไงว่าแล้ว มา ฮึบเก็บกระเป๋าคุณได้แล้วโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god แล้วก็จอกโอเค มันไม่พัดลงกันเหรอ ชิบหายเลย นี่คือภารกิจที่ผมต้องตามหาที่ยากสุดนะ คือมันยากจริงนะภารกิจนี้ที่ผมหาไม่หมดแล้ว เก็บว่าวนะครับว่าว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 ชักว่าวอะ เห็นไหมมันตามอากาศ ต้องให้มันหยุดก่อน พออยู่ใกล้ๆแล้วก็ไปเลย กูว่ามึงอยู่ที่ประเทศอะไรเนี่ย เฮ้ย ความร้อน ความร้อน เฮียได้ละ แล้วโออุ่นกาแฟโอเค มันร้อนเนี่ย กูอุ่นกาแฟให้แล้วนะจ๊ะ เอาเฮ้ย ต้องการอะไรไว้ข้างบนอยู่ข้างบนเนี่ย มึงต้องการที่อะไร เอ็กซเรย์หรอวะ อ้อบ้าไปแล้วไอเวน อะไรไฟลุก เวียนตันไรไฟลุก โซลาร์เซลล์สินะโอเค หาไม่ยาก เจ็ดอะไรอ่ะโอ้ใช้ โซลาร์เซลล์โคตรเยอะเลย โค้งสีแม่งเอาโซลาร์เซลล์ต้นไม้ มา มันน่าจะเป็นที่มีแมวนะ ถ่ายอยู่ตรงนั้นจะบินไป ไม่ง่ายที่แค่นั้นเนี่ยไอสัตว์ มีแค่นี้ เขาด้านใครก็ไม่รู้ เราก็บินกลับไปหาหมอนั่น Let's go เพื่อนนี่ที่ไหนวะ ก็ละอ่ะ คือเราเนี่ยเคลียร์ที่ทั้งหมดเลยนะ คือมันมีแบบ งานอะไร อะไร เออไม่ใช่อะไร โอ้นี่อ่ะ เออเดี๋ยวไปตรงนั้นก่อนฮึบ อ๋อหรือว่า แช่เย็นเปล่า ก็ไม่น่าใช่เลยลองแช่เย็นดู เอออยากเดินนะอยากเดินนะฉันนี่เป่ายิงทะลุเลย เออไม่รู้สึกเชี่ยอะไรเลย หน้าไม่งกำลังเบลอ อะไรอะ อะไร อะไร เปิดทีวีอะไรอะ โอ้ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ อะไร ต้องการเชื่ออะไร หาว่าวแล้วชักว่าวเลย มึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไร กูจะฆ่าทุกคนในเมืองนี้ คุณพ่อ จริงใส่ทิ้งเลยนะ ไอ้คุณพ่อนี่ เอาว่าผมทำอันนี้ก็ไม่ได้แล้วกัน เฮ้ย ได้ไหม มา คุยจบแล้ว